มากินข้าวค่ะวันนี้นั่งมุมเฉียงๆเพราะว่าแสงไฟนี่มันสะท้อน สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า ที่ผัดเมื่อกี้นี่แหละ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ก็เอาข้าวไปกับน้ำพริกกะปิไปคลุกๆแล้วก็ผัดให้มันร้อน ก็เรียกข้าวผัดน้ำพริกกะปิแล้ว ง่ายๆกินกับต้มจืดผักกาดดองร้อนๆแล้วก็ หอมดองทำเอง กินด้วยกัน อร่อย เอาไว้ทิชชู่ก่อน ไม่รู้เป็นไรลงมือกินข้าวเนี่ยจามทุกที ไม่รู้แพ้อะไรมันเป็นอะไรหรือใครมันบ่นใครมันด่าเนี่ย บางทีก็น่าเบื่อนะมีใครเป็นไหม จามตลอด เพราะอันนี้มันบางแท้ เขาซื้อมาจากเมืองไทยบางจะบาดปาก น้ำต้มร้อนๆกินคนเดียวไม่มีช้อนกลาง ตามไม่ต้องหลายวันน้ำพริกกะปิ ต้องแช่ตู้เย็นแล้ว ทอดมันนี่เนื้อเหนียวมากเลย ไม่เหมือนแตงกวา <coughs> ไม่จามก็ไอ ต้องมีคนบ่นแน่ ไม่รู้ใครบ่น จะพูดให้ฟังนึกขึ้นได้ แม่นาเข้าไปดู YouTube ข่าวไม่ให้ YouTube แต่ดูข่าวก่อนที่เมืองไทยแม่นาจะชอบดูข่าวเมืองไทยนะดูทุกอย่างสารพัดข่าวที่ไทย ต่างประเทศก็ดูไทยก็ดู มีข่าวหนึ่งเขาบอกมาว่า ชื่อเชฟแต่งอยู่อเมริกาเขาก็ทำ YouTube นี่แหละสอนทำอาหารนู่นนี่นั่นแชร์ประสบการณ์ตอนนี้เขาป่วย เส้นเลือดในสมองแตกหรืออะไรสักอย่างเนี่ย คลิกเข้าไปดูกันได้นะคะ ถ้าใคร อยากรู้รายละเอียดมากกว่า แต่แม่นาจะมาเล่าแค่คร่าวๆ ให้ฟังว่า เขาป่วยอยู่อเมริกา ก็น่าสงสารเนาะ แล้วช่วงโควิดด้วย การบินไปมามันก็ลำบากยิ่งขึ้นน่ะ แม่นาจะกลับไทยเองก็ยังไปไม่ได้เลย เสร็จแล้ว เขาป่วยไม่อยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลยิ่งน่าสงสารใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยเราก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไง แต่ตอนนี้เขากำลัง ประสานงานญาติพี่น้องหรืออะไรก็แต่ดีนะเพื่อนคนนี้ดีมากเลย ต้องขอบคุณเพื่อนเขามากๆเลยที่แบบว่าดูแลใจใส่แล้วติดต่อญาติพี่น้องที่ไทยให้ เพราะว่าถ้าไม่ได้เพื่อนนี่แย่เลยอะเชฟก็ไม่รู้จะติดต่ออะไรยังไงเนาะเพราะว่าแกพูดไม่ได้ไงนอนแบบให้สายเจาะท่ออะไรประมาณเนี้ย ก็ได้เพื่อนนี่แหละติดต่อนู่นนี่นั่นแจ้งอาการอะไรอย่างเงี้ยให้ได้เห็นหน้าเห็นอะไร ก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศที่ช่วยเหลือกันนะคะมาอยู่ต่างประเทศช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยดีมากๆเลยค่ะแม่นาก็ชอบนะ ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนิดหน่อยไม่ได้ช่วยเงินช่วยอะไรก็ได้อะขอให้ได้ช่วยอะนั่นแหละ แม่นาก็ดีมากๆเข้าไปดูก็แบบก็เสียใจที่เสียใจกับครอบครัวของเขาด้วยที่มาไม่ได้แต่ตอนนี้เขาก็กำลังยื่นเรื่องแล้วนะคะกำลังที่ว่าจะทำยังไงที่จะเอาตัวเชฟแต่งกลับไปรักษาต่อที่เมืองไทยได้นู่นนี่นั่น แต่เขาก็ลงมาว่าถ้าใครจะช่วยเหลือบริจาคอะไรอ่ะก็อย่าคือสมทบทุนน่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางกลับเนี่ยมันไกลมาก ไปไกลไม่เท่าไหร่แถม ค่าใช้จ่ายเยอะมากเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องบินที่แบบว่าเป็นเครื่องบินสำหรับโรงพยาบาลเท่านั้นที่จะส่งตัวผู้ป่วยกลับไทยได้นะคะ ก็ว่าโอ๊ยเนี่ยก็เลยมา เศร้าสลดหดหู่ใจ เราจะทำยังไงเนาะ เราจะทำยังไงดีก็คิดอยู่แต่ อธิษฐานภาวนากับพระเจ้า ที่อยู่เบื้องบนสวรรค์ขอให้มีหนทาง ให้เชฟแต่งได้กลับเมืองไทยได้ให้พี่น้องเขามาเอาตัวกลับไปนะคะอธิษฐานอยู่ขอให้พระเยซูพระเจ้าช่วยด้วยเถิดอธิษฐาน ค่ะแม่นะก็ได้ใช้แต่ว่า อธิษฐานแต่ถ้าเกิดสมมติว่า แม่นาก็ ช่วยเงินได้ก็จะช่วยบ้างเล็กน้อยไม่มากไม่มายก็คือคนละเล็กคนละน้อยคนไทยทุกคนประเทศไทยทุกประเทศนะเยอะแยะมากมายช่วยกันคนเล็กคนน้อยคนนี้คนละ50สตางค์บาท2บาทอะไรแค่นี้ก็คิดว่าช่วยแล้วนะคะช่วยแค่กำลังพอตัวเองมีอย่าไปช่วยเยอะแยะที่จนตัวเองต้องแบบว่า ยากจนกระเสือกกระสนอดอยากนะคะช่วยนิดๆหน่อยๆค่ะนะคะ ยังไงแม่นะก็ เป็นกำลังใจให้ขอให้เขาได้กลับไปรักษาตัวที่เมืองไทยอย่างน้อยเมืองไทยก็ยังดีกว่านะคะญาติพี่น้องก็ยังมีนะคะถ้าจะตายก็ขอกลับไปตายที่เมืองไทยเถอะค่ะนะคะเนี่ยแม่นะก็เศร้าสลดเสียใจค่ะยังไงขอกินข้าวต่อนะคะเพราะว่ามีเรื่องอะไรที่แบบว่าเศร้าสลดเสียใจเดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อย แต่แม่นะก็เลยว่าแล้วคลิปนี้มานั่งพูดคุยกินไปด้วยเนาะก็อยากเล่าแชร์ให้ฟังอะว่าอย่างเงี้ยบางคนเขาไม่ได้ดูไงแม่นาดูแม่ก็อยากบอก อยาก ประสานเป็นอะไรอะ ประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยต่อทอดกันไปเนาะถ้าใครได้มาดูคลิปแม่นาก็ฝากช่วยด้วยนะคะ ช่วยเชฟแต่งช่วยเขาด้วยช่วยใครก็ได้ทุกคนที่ช่วยเราช่วยได้นะคะ ถ้าช่วยเขาไม่ได้ก็ส่งแรงใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันกำลังใจนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ พูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> สำหรับคนที่แบบว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดนที่ไม่มีญาติพี่น้องอะค่ะ นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาได้กลับบ้าน ไปตายในอ้อมกอดพ่อแม่พี่น้องก็ยังดีนะคะ ยังไงแม่นาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ พูดแล้วมันเศร้ามันเสียใจน้ำตามันไหลอะ เพราะว่าตัวแม่นาก็คนเดียวที่มาอยู่ต่างแดนเหมือนกันมากับลูก ลูกก็เนาะเขาเป็นผู้ชายอะก็ต้องดิ้นรนนี่แหละดูแล้วแบบว่า สะอึกสะอึกใจอะหดหู่เขาไม่ใช่ญาติเราก็เหมือนเขาเป็นญาติเราแต่นี่แหละค่ะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปแม่นาด้วยนะคะ ดูผ่านจากแม่นาหรือดูจาก ทีวีหรือดูจากข่าวไหนก็ช่วยกันช่วยภาวนาก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเงินนะคะ สวัสดีค่ะ